ขายเหรียญ อี พี ที่ สิบเอ็ด สวัสดี เอฟ ซี ทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายทุกคนทุกท่านฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ นี่คือรายการเหรียญที่มาแบ่งปันฮะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ ก็มีอ่ะเนาะดูกันเอาฮะ เป็นไงฮะ บ้านใครน้ำท่วมเบาบางลงหรือยัง ก็ คงจะดีขึ้นมั้งเนาะหลายวันละจากน้ำท่วมมาแต่บางจังหวัดก็ ยังเต็มเต็มเลยท่านผู้ชมเนาะเท่าที่ติดตามข่าว มากันวันต่อวันก็ยังมีฮะนะบางภาคก็ยังพบเจอกันอยู่บางภาคก็ยังมีฝนแต่ก็มีกลิ่นหนาวเข้ามาท่านผู้ชมเนาะ อีกไม่นานก็คงจะพ้นวิกฤตเรื่องน้ำท่วมแล้วล่ะอ่ะปะปาพูดไปทักทายกันไปนะฮะ ก็คงต้องถามไถ่กันบ้างแล้วล่ะเนาะถ่ายรูปเหรียญไป <laughs> ป่าก็ถามกันไปประมาณนั้นนะฮะก็ใครที่เจอ น้ำท่วมอยู่ก็ขอให้พ้นผ่านไปเร็วๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะอ่าเพราะลำบากกันเหลือเกินประมาณนั้นโอเคนะท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ปะปามาแบ่งปันก็ท่านผู้ชมฮะก็อาจจะไม่มีเหรียญเด็ดสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าบอกตามตรงฮะเข้ามาเท่าไหร่ก็ถูกจับจอง ส่งให้นักสะสมกันค่อนข้างจะ วันต่อวันเลยท่านผู้ชมอ่ะประมาณนี้เนาะเหรียญที่ปะปามาแบ่งปันอ่ะโอเคเนาะด้านบนสุดฮะก็เหลือกันไม่กี่เหรียญนะฮะใครมีแล้วอยากขายนะ อี พี อืม เดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะปะปาเพิ่มให้ราคาเหรียญละสองบาทเนี่ยนะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะอ่ะใครที่มีนะส่งขายได้นะอ่ะ ก็วันนี้เราขายกันในราคาเหรียญละสามสิบบาทฮะสภาพผ่านการใช้งานโอเคเนาะใครที่มีนะส่งขายได้นะฮะโอเคประมาณนั้นต่อมาท่านผู้ชมฮะอาก็เป็นเหรียญ หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วฮะท่านผู้ชมฮะเหลือไม่กี่เหรียญเองฮะ เหลือไม่กี่เหรียญเองแล้วแบบหนึ่งหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญละรู้สึกจะอ่ะ อี พี นี้ก็ห้าบาทไปซะสภาพเหรียญเขายังไม่คมเท่าที่ควรก็ราคาที่จริงก็หกบาทแหละแต่ปาลดให้เหลือห้าบาทอ่ะประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น ต่อมาแต่แถวเดียวกันท่านผู้ชมฮะก็เป็นเหรียญห้าบาทเรือที่นั่งพระสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นเหรียญที่ผลิตออกมามากฮะอนาคตราคาร่วงอย่างแน่แท้แน่นอนฮะวันนี้เราก็ยังขายกันในสิบห้าบาทโอเคเนาะใครอยากได้ใครอยากได้ก็ไลน์มาคุยกับน้องแอดมินเอา ต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะเนี่ย เป็นเหรียญที่ปะปารับมาราคาเต็มแต่ไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมนะ ก็ปะปาขอราคาต้นทุนคืนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีอยู่สิบเหรียญท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานขาว ขาวมัว <laughs> ขาวมัวขาวหม่นประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะ ปอปาอืมขอเหรียญละ ขอเหรียญละหกบาทท่านผู้ชมฮะอ่ะเนาะตรงเนี้ยมีอยู่ประมาณสักสิบเหรียญอ่ะตรงเนี้ย หกบาทฮะใครอยากได้อ่ะลดราคากันสุดๆเลยฮะเพราะว่าเขาสภาพผ่านการใช้งานโอเคเนาะแต่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะสังเกตดูสีนะฮะอ่ะดูสีนะฮะตรงเนี้ยสวย ไม่ผ่านการใช้งานถึงผ่านก็ผ่านน้อยจัดเลยท่านผู้ชมขอบเขายังคมอยู่เลยท่านผู้ชมฮะเนาะขอบยังคมดู ดูแล้วสวยงามมากฮะอ่ะเหรียญนี้ก็ อืมปอป่าไม่มั่นใจว่าสิบสองบาทหรือเปล่าสำหรับเหรียญสองบาทที่ระลึกฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานยังไงก็ไปคุยกับน้องไอเมียนเอาเนอะประมาณนั้นเนาะครับตรงนี้ผ่านการใช้งานขอเหรียญละหกบาทฮะขอคืนนะเวลาปอปารับก็รับราคามาเต็มฮะแต่ว่าก็อาจจะมีติดมาบ้างเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาอ่ะก็ใช่ว่าจะได้หมดสักทุกบาททุกสตางค์เรื่องกำไรไม่เป็นไรฮะเนาะถ้อยทีถ้อยใส่กันไปตรงนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะ ใครอยากได้ เหรียญห้าบาทที่ระลึกประมาณเนี้ยเนาะพระราชินีเอ่ยรอหกเอ่ยรอเจ็ดเอ่ยอะไรประมาณนั้นสมเด็จย่าเนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะ รู้สึกเหรียญนึงเนี่ยปะป๋าไม่มั่นใจว่ายี่สิบบาทหรือเปล่าเนาะน่าจะประมาณนั้นใครอยากได้ฮะสำหรับเหรียญห้าบาทที่ระลึกนิกเกิลปกติธรรมดาเนาะประมาณนั้น ยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะอ่ะตรงเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีอยู่เจ็ดเหรียญฮะเจ็ดแปดเหรียญมั้งอืมสองพระองค์ห้าบาทนะท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณเนี้ยสภาพสี โอเคเนาะ สภาพก็ยังสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะปกติยี่สิบห้าบาทเอาใครอยากได้ฮะปะป่าขายให้ยี่สิบสองบาทเนาะ ลดกันสามบาทถ้าพูดถึงจากราคาทางช่องของปะปานะอ่ะปะปาขาย ขายให้ยี่สิบ เอายี่สิบสองบาทพออ่ะ อี พี นี้ยี่สิบสองบาท ยี่สิบปกติธรรมดายี่สิบสองบาทสองพระองค์อ่ะ ดูแล้วไม่เข้าใจก็สามารถรีกลับไปดูอีกรอบนะฮะหรือว่าหลายๆรอบสำหรับการดูคลิปนะดูคลิปนี้ แนะนำให้ดูให้จบนะท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนๆนะฮะอย่าไปดูแค่หัวม้วน โอเคเนาะท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญสิบบาทฮะมีอยู่กี่เหรียญเองหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะสามเหรียญนะสำหรับเหรียญเดี่ยวๆท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญเดี่ยวๆปกติธรรมดาเหรียญนึงก็ประมาณสามสิบบาทมั้งท่านผู้ชมอ๋อโอเคเนาะ ต่อมาต่อมาเป็นสองพระองค์นี้รู้สึกว่าจะสามสิบห้าบาทท่านผู้ชมฮะเนาะสามสิบห้าบาทมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สามสิบห้าบาท สภาพสวยฮะอันนี้ดูก็ออกนะท่านผู้ชมเนาะอะไรมากดูก็ออกป่าๆคิดว่าแล้วคนดูเหรียญเป็นเนาะดูสีผิวเป็นอย่างไงก็ดูออก มาดูตรงเนี้ยอันนี้สามอันนี้เท่าไหร่นะสามสิบบาทใช่ไหมอ่ะสามสิบบาท มีสามเหรียญสามสิบห้าบาทมีอยู่สาม สามสี่เหรียญอ่ะสองพระองค์อันนี้เป็นสองพระองค์ยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะ สองพระองค์ยี่สิบบาทกับสิบบาทเนี่ยอ่ะ อืมรู้สึกว่าจะเป็นค่อนข้างจะสภาพขาวมัวแล้วแหละ อ่ะอันนี้เท่าไหร่สามห้าเนี่ยเก่าๆมัวๆเนี่ยสภาพเนี่ยปอปาขายให้สามสิบบาทมีอยู่ห้าเหรียญเองนะห้าเหรียญนะสภาพสีขุ่นมัวอย่างเงี้ยขาวมัวอ่ะ ทั้งยี่สิบบาทแล้วก็สิบบาทถ้ารวมกันมีอยู่ห้าเหรียญเนี่ยเนาะปอปาขายให้สามสิบบาทใครอยากได้ไปเลยให้ปกติก็สามสิบห้ากับสี่สิบนะฮะ ก็สองอ่าอ่ามีอยู่สองอืมสองชนิดราคาอันนี้สิบบาทที่ระลึกขาวมัวยี่สิบบาทที่ระลึกขาวมัวเหมาเราไปเลยฮะเพราะว่าเอาเหรียญละสามสิบบาทพอเนาะประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าปอปาพอได้ทุนคืนไปซื้อเหรียญชุดใหม่ๆเข้ามาก็ประมาณนั้นเอง ท่านผู้ชมฮะตรงนี้อ่ะไม่มีอะไรเอ่ยก็คือไม่มีอะไรมากทั้งสองแถวนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกสภาพค่อนข้างจะดูได้แล้วก็สวยงามอยู่เนาะอ่ะไม่ซ้ำวาระเนี่ยหนึ่งสองนับอย่างนี้ได้ท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดวาระแปดวาระไม่ซ้ำมีอยู่สามแถวท่านผู้ชมอ่ะแปดวาระไม่ซ้ำเนี่ยมีอยู่สามแถวนะ ปะปาพลิกด้านล่างอาบด้านก้อยให้ดูแล้วเนาะอันนี้เป็นแบบองค์เดียวนะฮะประมาณเนี้ยมีอยู่สามแถวแปดวาระไม่ซ้ำอ่ะเหรียญหนึ่งก็ปะปาไม่มั่นใจว่าสามสิบห้าหรือสี่สิบบาทแบบไม่มีตลับเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบบาทสภาพสวย
ยี่สิบบาท
อ่าสี่สิบหรือว่าสามสิบห้า
ธรรมดาสี่สิบ
อ่าโอเคฮะสี่สิบบาทท่านผู้ชมก็ลองดูเนาะลองดู อ่ะมีกันอยู่สามแถวนะสามแถวอ่ะประมาณนั้นเนี่ยจบตรงเนี้ยท่านผู้ชม จบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไหนเอ่ยอ๋อตลอดเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าปาโทษทีท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ อ่าเอาใหม่เอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะ สิบวาระไม่ซ้ำมีอยู่สามแถว ที่จริงแล้วเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะท่านผู้ชมเนาะน่าสะสม น่าสะสมนะสำหรับเหรียญยี่สิบบาทนิกเกิลฮะยิ่งมาจัดเป็นวาระไม่ซ้ำให้ท่านผู้ชมฮะนะ จัดวาระไม่ซ้ำให้นี่ก็ไม่ต้องอะไรมากเลยครับไปจัดใส่อัลบั้มได้เลยเนาะก็หาตรงนี้มั่งหาตรงอื่นมั่งนะฮะจังหวะที่ไม่ตรงกันวาระนั้นมีช่องประปาวาระนี้มีอ่าตามร้านขายที่อื่นอะไรประมาณนั้นอ่ะโอเคฮะ ก็ต่อมาก็เป็นซ้ำวาระบ้างท่านผู้ชมฮะเนี่ย นะซ้ำๆวาระก็มีกันเนี่ย ประมาณเนี้ยนะดูเอาเนาะอ่ะดูเอาแล้วก็แคปหน้าจอมาถามน้องแอดมินแล้วกันเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับเหรียญยี่สิบบาท นิกเกิล โอเคฮะ ท่านผู้ชมฮะอ่ะ สวยอ่ะดูเอาหนึ่ง อ่ะดูเอาท่านผู้ชมเนี่ยสภาพเขาอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะสภาพสวย สำหรับเหรียญห้าบาท คุดเก้าเหลี่ยมฮะมีกันอยู่ประมาณ ห้าหกเหรียญใครอยากได้ฮะ อ่ะดูเอาท่านผู้ชมฮะดูเอานะเนี่ย เห็นนะฮะปอปาจะจับรุ่นใกล้เคียงกันนะสำหรับสภาพผิวนะ เพราะปอปานั้นถ้าเป็นไปได้จะตั้งราคาเดียวกันไปเลยเว้นแต่สีไม่เหมือนกันจริงๆของไม่มีจริงๆเนี่ยก็จะบอกว่าเหรียญนั้นเท่านี้เหรียญนี้เท่านั้นประมาณนั้นเนี่ยท่านผู้ชมสีเข้าใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมเนาะเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม อ่ะยังเงาอยู่เงาสภาพเดิมท่านผู้ชมเงาสภาพเดิมจะมีน้ำลุงน้ำทองติดอยู่สำหรับเหรียญสภาพเดิมนะนิกเกิลนะ อ่าประมาณนั้นเนี่ยมีกันอยู่ประมาณสักหกเหรียญท่านผู้ชมนะเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหรียญ ปกติก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อี พี นี้ฮะ ปลายเดือนละปะปาขอหนึ่งร้อยสามสิบไปพร้อมตลับเลยเนาะแต่ อี พี หน้าก็ช่วยปะปาบ้างนะถ้าเกิดปะปาอ่านำเหรียญสภาพเงาๆมาช่วยเนี่ยเนาะก็ให้ช่วยปะปาบ้างอย่าไปจำตรงหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสิบบาทนะฮะเนาะถือว่าช่วยปะปาให้ปะปาได้ได้ยืนอยู่ตรงนี้คู่กับ เอฟ ซี เนาะ ถือว่าแบ่งรับแบ่งสู้กันเนาะปะปามาเอากำไรท่านไปเอากำไรนะถ้าทำถ้าคิดแบบนี้ก็จะอยู่ได้ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะทำงานอะไรประมาณนั้นปะปาอยากได้กำไรมั้ง <laughs> ปะปาอยากได้กำไรมั้งท่านผู้ชมนะโอเคเนาะอ่ะก็ทักทายกันไปพูดคุยขายของกันไปสุดท้ายฮะเรามาอยู่ที่เหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนฮะทั้งแปดอันดับประมาณนี้ท่านผู้ชมทั้งแปดอันดับ ใครอยากได้ฮะเรามีกันอยู่สองชุดจะต้องบอกปีพศไหมเนี่ยเพราะว่าเชื่อว่าแฟนๆรายการปะปารู้เนาะแต่ไม่เป็นไรฮะทำตามเงื่อนไข แปดอันดับหายากฮะ ยกเว้นอันดับหนึ่งก็คือปีสามหนึ่งปีสามหนึ่งใครมีนะส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาได้นะหรือว่าจะเป็นปีเนี้ยปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม ใครที่มีนะฮะเนี่ยอ่ะประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็สี่สี่ท่านผู้ชมนะสี่สี่ด้วย ใครมีส่งขายได้นะฮะยกเว้นปี อา ปีห้าสี่กับปีสี่ศูนย์เนี่ยให้ติดมากับเหรียญหลักๆนะฮะอันนี้เหรียญหลักๆนะตั้งแต่ปีสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สาม อ่าห้าสาม สี่สี่เนี่ยเหรียญหลักๆใครมีแบบนี้ส่งมาอย่างละกี่เหรียญที่ตกลงกับน้องแอดมินก็ได้ก็ ถ้ามีปีห้าสี่กับสี่ศูนย์ก็พูดคุยกับน้องแอดมินเอา นะเขาเพราะเขาผลิตออกมาเยอะยังไม่ได้รับความนิยมด้วยโอเคนะฮะอ่ะสำหรับแปดอันดับหายาก ใครที่มี สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะราคาก็แตกต่างกันไปวันนี้ถ้าพูดถึงการขายออกฮะปกติก็ สามร้อยหก สามร้อยเจ็ด สามร้อยแปด สามร้อยเก้า สี่ร้อยก็เคยขายมาแล้วนะฮะสำหรับสภาพประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ โอเคเนาะวันนี้ปะปาขอสามร้อยห้าสิบไปพร้อมตลับฮะเนาะไปพร้อมตลับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมอ่ะประมาณเนี้ย สามร้อยห้าสิบไปพร้อมตลับมีกันอยู่สองชุดฮะสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนฮะแปดอันดับแปดปีพศ โอเคเนาะ อี พี นี้ปอปา มาพูดคุยมาบอกแบ่งปันเหรียญกันอ่ะใครที่อยากได้จะเป็นเหรียญประมาณนี้อ่ะดูเอาฮะนะใครอยากได้ก็สามารถไลน์มาพูดคุยถามไถ่กับน้องแอดมินกันเอาทางด้านราคาด้วยแล้วก็จำนวนของเหรียญว่าเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ โอเคเนาะคลิปนี้ปอปามาขายเหรียญละอ่ะก็จบกันก่อนเดี๋ยว อี พี หน้า ค่อยมาพบมาเจอกันใหม่ ใครที่มาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะเนาะจะได้รับรู้ว่าปอปานั้นทำคลิปรับซื้อเหรียญอะไรทำคลิปขายอะไรเหรียญอะไรอะไรประมาณนั้นนะจะได้ไม่ตกข่าวจากช่องของปอปาคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ